โรงเรียนวัดประสาทวิถี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลบางแก้ว อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดประสาทวิถี มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน ปัจจุบันมีนางสาวรัญชภัทรส่งมา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประสาทวิถี โรงเรียนวัดประสาทวิถีจัดการเรียนรู้ในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนวัดประสาทวิถีได้จัดประสบการณ์ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา เด็กมีร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ มีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ ด้านสังคม ช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ด้านสติปัญญาสามารถสื่อสารได้ ส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ และส่งเสริมกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล พระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย มีการวางแผนลงมือปฏิบัติ และทบทวนเด็ก เกิดทักษะด้านความคิดรวบยอด แก้ปัญหา และตัดสินใจได้ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สามารถสนทนาตอบโต้กับผู้อื่นได้ อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการเชื่อมต่อการเรียนรู้ในระดับสูง มีทักษะการคิดพื้นฐาน แสวงหาความรู้ได้บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตร และมีแผนงาน โครงการกิจกรรม เสริมในการพัฒนาเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้แก่ โครงการส่งเสริมและพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กปฐมวัย โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจของเด็กปฐมวัย โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมของเด็กปฐมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการพัฒนาหลักสูตร และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และจัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้ระดับปฐมวัย ยึดการพัฒนาเด็กโดยองค์รวมผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย และเหมาะสมกับวัย มีการพักผ่อนที่เพียงพอ มีกิจกรรมที่หลากหลาย ประเมินพัฒนาการเด็กโดยวิธีการที่หลากหลาย ครูมีความรู้ความสามารถด้านการศึกษาปฐมวัย ใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ มีการให้การติดตาม การจัดประสบการณ์ โดยคณะกรรมการนิเทศภายใน มีการบันทึกพัฒนาการทั้งสี่ด้าน จากการดำเนินตามโครงการกิจกรรม กระบวนการบริหารและจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดประสาทวิถีสามารถบริหารจัดการการศึกษาปฐมวัย บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด เกิดจากการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก จึงทำให้โรงเรียนมีหลักสูตรที่สอดคล้องเหมาะสม ครูมีคุณวุฒิจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ มีสื่อสนับสนุนที่เพียงพอเหมาะสม โดยเฉพาะห้องเรียนระดับปฐมวัย มีการจัดสื่อประสบการณ์ครบห้าหมู่ เหมาะสมกับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีการประเมินและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และบริบทของท้องถิ่น มีการส่งเสริมให้ครู มีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ ที่ส่งผลต่อคุณภาพจิตเป็นรายบุคคล และจัดให้มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมอย่างปลอดภัย และมีสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างเพียงพอและหลากหลาย สำหรับเด็กปฐมวัย ได้รับรางวัลพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย จากการดำเนินงานตามกระบวนการ พบว่าสถานศึกษามีหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบท มีสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยี ที่ครูสามารถนำไปปรับใช้ในการจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมเด็กปฐมวัย ตามบริบทการเปลี่ยนแปลงของโลก เรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ในการร่วมกิจกรรมโครงการ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในรูปแบบของโครงการนักเรียน สามารถนำเสนอผลงานต่อโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนที่ขอเข้าศึกษาดูงาน รายงานต่อผู้ปกครองในกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ พร้อมนำเสนอต่อคณะกรรมการ ประเมินเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินโครงการโรงเรียนดี ต้องมีที่ยืนระดับสามดาว และผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร พร้อมทั้งได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่ ระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนวัดประสาทวิถี สามารถจัดการศึกษาปฐมวัย บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ครูจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็ก มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญาอย่างสมดุล และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้ค่านิยมของสถานศึกษา มีวินัย ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง และปฏิบัติกิจกรรม เรียนรู้จากการลงมือทำ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง อย่างมีความสุข กับบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยเด็กมีส่วนร่วมใช้สื่อ และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย ครูประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย หรือผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมนำผลการประเมินที่ได้ไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็ก ส่งผลให้การดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ส่งเสริมให้ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยบูรณาการผ่าน หก กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สมบูรณ์ มีอารมณ์และจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส มีทักษะด้านสังคมและมีสติปัญญาอย่างสมดุล พร้อมสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ คุณภาพของผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดประสาทวิถี มีกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยเทคนิคและวิธีที่หลากหลาย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และกำหนดโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่เหมาะสม มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น โครงงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โครงงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข การประเมินความฉลาดรู้พิซซ่าสามด้าน ได้แก่ ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมการเขียนเรียงความวันสำคัญ เช่น วันแม่ วันไหว้ครู กิจกรรมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ การบูรณาการตัวชี้วัดของการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน มีการดำเนินการเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน เพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เน้นการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรมที่เหมาะสมกับวัย โดยการจัดกิจกรรมค่ายส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กับนักเรียนทุกระดับชั้น จัดกิจกรรมการพัฒนาให้เหมาะสมกับวัย พัฒนาคุณธรรมผู้เรียน ตามหลักสูตร เน้นให้ผู้เรียนมีสัมมาคารวะ มีวินัย ซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะ มีระบบการแนะแนวและการดูแลสุขภาพจิต มีการเรียนรู้ในโลกกว้าง การไปศึกษากับแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน สถานศึกษาส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยจัดกิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมการออกกำลังกายทุกเช้าวันพุธ และเพิ่มทักษะด้านอาชีพให้กับผู้เรียน เช่น การแปรรูปอาหารเพื่อขาย การปลูกผักสวนครัว การทำอาหารเป็นต้น มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดประสาทวิถีได้ประชุมภาคีเครือข่าย เพื่อการดำเนินงานจัดทำแผน พัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยใช้ Popstar for Dex โฟร์ จี Model ใช้หลักการบริหารจัดการ แบบมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ร่วมระดมทรัพยากร สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมวันเด็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางแก้ว ร่วมกิจกรรมอบรมให้ความรู้ งานอนามัยกับนักเรียน ดูแลช่องปาก จัดกิจกรรมทักษะการเอาตัวรอดจากการจมน้ำ นักเรียนอบรมป้องกันการท้องในวัยเรียนเป็นต้น สถานีตำรวจภูธรอำเภอบรรพตพิสัย ร่วมเป็นภาคีเครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ร่วมจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด จัดกิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุ เอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุร้าย หนีซ่อนสู้ เข้ามาตรวจตาความเรียบร้อยภายในโรงเรียน รวมถึงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครูแดให้กับเด็กๆนักเรียน วัดประสาทวิถี ร่วมจัดกิจกรรมสอนธรรมะให้กับนักเรียน พร้อมทั้งการจัดค่ายคุณธรรม อบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน อย่างสม่ำเสมอ องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว สนับสนุนงบประมาณพร้อมทั้งสนับสนุนบุคลากร ในการช่วยพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน เช่นการปรับปรุงสนามฟุตบอลให้กับนักเรียน การตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อป้องกันต้นไม้หักโค่นเป็นต้น ทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่น ร่วมให้ความรู้ โทษของยาเสพติด พร้อมนำผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษมาถ่ายทอดความรู้ ให้กับเด็กนักเรียน ได้รู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด และโทษของการกระทำความผิด เพื่อให้นักเรียนเกรงกลัวต่อการกระทำความผิด พร้อมทั้งนำผู้ต้องขังเข้าร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กับโรงเรียน เช่นการปรับปรุงห้องเกียรติยศ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และเป็นวิทยากรให้ความรู้ในกิจกรรมโคกหนองนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับโรงเรียนเป็นต้น มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนวัดประสาทวิถีได้ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้จริง ส่งเสริมครูให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ครูทุกคนรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยี สารสนเทศจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองนักเรียนในหลายช่องทาง คือ ทางโทรศัพท์ ทางเฟซบุ๊ก และมีการจัดตั้งไลน์กลุ่ม และการประชุมผู้ปกครอง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ครูทุกคนต้องดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนในความรับผิดชอบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคล และพัฒนาผู้เรียนเป็นตามศักยภาพต่อไปในอนาคต ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียน พร้อมยกระดับมาตรฐาน ประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณภาพผู้เรียน